และที่วัดหนองไม้แก่นหมู่ที่ 2 ตำบลหนองไม้แก่น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อช่วยเหลือประชาชนด้านการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การส่งเสริมและการฟื้นฟูสมรรถภาพ บริการด้านทันตกรรม การแพทย์แผนไทย โดยมีหน่วยที่ออกให้บริการประชาชนประกอบด้วย หน่วยงานให้การรักษาพยาบาลได้แก่โรงพยาบาลแปลงยาว สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแปลงยาว และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้รับพระราชทานเป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 35 ของประเทศ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 รวมระยะเวลา 51 ปี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของพื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธาน ในองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยความเป็นอยู่ ตลอดจนการศึกษาและการพัฒนาศักยภาพของปวงชนชาวไทยในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารหรือว่าพื้นที่ชายแดนด้วยค่ะ